คนคือบ่มีคนดีพี่น้อง โหเทศบาล กินมัน
เด้อมาเด้อ
มาเด้อพี่น้อง
อ่ะอันนี้มีสั่งมานำผู้หนึ่งไอ้เตี้ยอะบ่ได้เอาเบิ่งอีกแล้วใส่หมวก
สร้างพันอิ่มเนาะสร้างพันอิ่ม
สบายดี
กำลังรับประทานอาหารกำลังกินข้าวเปียก
น้ำตาลน้ำตาลนะฮะแหละบ่ได้ใส่เกลือกินมั้ย
ที่แม่ครัว
อืม
ไปนี่พี่น้อง
ที่แม่ครัว
ป้าก็เปียกมาเด้อมันอยากจะมากินไว้ได้ซุกไว้บนเก็บปลาเด้อ
กินข้าวกับแกงหวาย
เก็บโลด
สบายดีพี่น้อง นั่งใกล้อ่าเบิ่งทางวิวอ่ะ
เด็กหน่อยฮะเด็ก
แม่น
เออกระไรสับอิ่มนะ
อ้าวสงสัยบ่ถึงมามา
เนี่ยเฮ้ยตำบักหุ่ง
ก็ต้นข้าวเปียกอยู่กินเลยเด้อของผัวไปกินน่ะเต็มอยู่
แล้ว
แซ่บบ่อะ
บักพักนะบ่ได้เอามาเลยเนาะ
แซ่บอยู่
ทางในสาย
ปรุงใหม่นี่ยังแซ่บอยู่
ปรุงใหม่มันแซ่บปะ
อืม
ปรุงใหม่มันแซ่บอยากกินได้
เป็นยัง
เป็นหยัง
กะลำหมูกับไก่
<laughs> มีแต่แนว อันนี้ก็หมูอันนั้นก็ไก่ เป็นหยังเป็นโรคเกาต์เป็นโรค
มันเก็บ
ประดง
บ่ต้องขอ
อืม
เจ้ากูดงยังเก็บ
เจ็บเบิดบ่
เสร็จ
ตำมะฮง
มาเด้อ
ฉันพิษแล้วไปก็บ่ได้
เป็นหยังคือไปอยู่ข้างล่างอัน
บ่ได้กินมาซิมเบิ่งซื่อ
มาเด้อ อ่ะมีแต่ซิมเบิดมื้อเออสองสามจานกับเบิดซิม
ที่มันที่ไปที่มาอิ่ม
เออซิมไปซิมมาอิ่ม
เขาเขากล้องมันเด้อวะ
อืม ลูกทีมงานแม่ครัวพี่น้อง
พี่ดิเผาฮะ
อ๋อบ้านนี่มาตู่ว่าจิ้มข่าวเขาจะเอาอย่างนี้เนี่ย
แม่นเหรอ
เขาจะฟ้องเอง
เขา
เออจิ้ม
บ่
ถือมาติ๊บเดียวเหรอ
ข่าว เออจิ้มข่าวห้าวจิ้มนั่นนะ
ติ๊บเผาฮะ
แม่น้องวีกี่ตู่พี่น้องมาจิ้มข่าวตัวเองอันเนี้ยจะจิ้มข่าวกูได้จิ้มข่าวไว้เนี่ยเขากินเลย
เอา เขาไปก็กินรถนะเอ้ย
จัก เขาจะย่อมาติ๊บใหญ่ เห็นที่เขาเขาจะติ๊บใหญ่ก็เลยอยาก
เขาก็เลยแบบคู่อามาก่อนเลยเขายันว่าอิ่มเขาตายไงกว่าท้อง
อ่า
ลาบเต้ามาเต็มอยู่นะ เอากักว่ายังเลย
เข้าบ้านใช้เท่าซื้อหรือไปเอาเอง
เออไปเอาเอง
ไปเอาน้ำก้นพายประทานเลย
เออ
คนภายน้ำล้นหลายเด้ผู้ไปเอากับทั้งหลังเจ้าค่ะเด้
ตลาด
ได้อยู่รถไถน้อยหนึ่งว่ะจ้ะ
เอารถจิบล้อ
หลายขนาด
นะ
เท่าเท่าท้ายประธานบ้านบนท่านพุ่นงาม
ข่าวติ๊บข่าวให้เรือข่าว
ออกออก
แน่
นี่นี่ข่าวนี่มานี่
เด็กเขาหันติ้นน่ะแห่งไร
อืม
จกบ่เขานะ
เอาบ่
นั่งอันนี้กินอยู่นี่นะเดี๋ยวเอาไปไปมา
ย กโอ้ยนี่ทั้งนี้ก็มีนี่ก็มี
เนี่ยของเฮาเนี่ย อืมจก
เอานอกจกขึ้นเนาะ
บ่หันน่ะ
กินข่าวไปเป็น
เอ้ยหันจกเอาอยู่มาใส่นี่ก็ได้
ของเฮากินหลายมา
เดี๋ยวเบิ่งว่ามันติมน้อย
นี่คือว่าของเฮาบ่หลาย
เดี๋ยวเบิ่ง
ติ๊บน้อยนะก็บ่เป็นหยังพี่
ตักถ้วยเลยค่ะ
แซ่บแซ่บแซ่บอิ่มละ
น้อง กินสองติ๊
ยาบ่
ตักหลาย
บแล้ว
ยาละ
เถื่อ
ติ๊บน้อยนะกะ
ยาแล้ว
อย่าเลยไอ้าย
ตั้งอิ่มแล้วแม่แล้ว
อิ่มแล้ว
เอาอะไรมานั่งทั้งพี่อะไรนั่ง
เอาอ้ายอย่าแล้ววะ
นั่งข้างไอ้เตียน แล้วยาอะไรเอาก็มากินกินข้าวอยู่อันนั้นเนาะดอนกินข้าวอยู่ดอนจะปู่เนาะอันนี้แม่นทีมแม่เขาว่าเนาะนั่งกินนะ
สบายดีพี่น้อง ไปแลมีถูกไอส่วนตัวถือหอนอยู่บ่ได้คอยได้กินก็เสือนานได้กิน ยกเขามาดูละ
ได้ย่อมาตั้งให้ก็ได้
เออ สองคนก็ย่อไปตัวเล็กเนี่ยจกนะ
เมื่อวานเนี่ยเนาะจำนวนคนเห็นงานนี่กินล่าสุดก็มีแต่เฮา
กิน
มื้อนี้ยังมาพ้อ
มาเด้อผู้เฒ่าหมอนะอีกบ่เท่านั้น
ทั้งตักทั้งตักไอ้หมูทั้งตักไอ้เจ้าของบ่จนบ่ออกจากหมอ
ติ๊บขาวเฮาอะติ๊บปักใหญ่เนาะเฮามาหลายคน ขอทองกินไปก่อนเลย
ท้อง
บ่
ละคือไปนั่งอยู่ผู้เดียว
ก็ได้ลูกชิ้นก็หวงไว้แต่ว่าตักตอนให้
อ้าว
ลูกสิ่งต้องห่วงตัวเองต้องกำบ่
อ้าวน่ะกินแนวกินไรเขาเราไม่ได้กินข้าวนางมาจกเอาเข่าพี่วันที่เขา
ฮะ
ขอมาแม่ป่า
มาแม่ป้า
เนี่ยหลับหลับเท่าป่ะ
เจ้านั่งจะขึ้นตอนไหนคือนั่งอยู่
นั่ง กินข้าวเปียก กินข้าวเปียก
พบนั่งเหรอ
มานั่งข้างนี่ปะญาติบ่ยันตุ้ยบ่ปะ
ป่าในยานเลยมาชุกไว้เด้อป่าเนี่ย
ฮัลโหลน้อย
มุ้ยอะไรกินเลยตำหูแล้ว
ไผนี่นะกินอยู่บ่ฮะ
แดะโชว์ตาไปแทนแลกกินญี่ปุ่นเดี๋ยวเฮ้ยกินญี่ปุ่นปะ
หน่อยกูว่าชูว่างเฮ้ยยินบ่
ใส่ซองบ่วงผู้ได้นี่นะ
อือกินข้าวพักกันนั่งกินข้าวอยู่นี่
เบิ่งคนในโทรศัพท์ที่นั่นแน่
ว่างออกเด้อว่างเด้อ
มาโลหมอขึ้นรถไฟหมอจากนั่งน้ำหมู
สบายใจบัดนี้เบิ่งก็เด้อเป็นนั่งงามๆจักบาท
เสีย
นั่งเบาหมออยู่
เงาเงายังไปได้ผม
ยับเอาลาเด้อเด้อลาเอ้ย
ล่ากับล่าไปโฮมกันมาเลย
เออ ยับเอาลาแน่
มานั่งหายังไปนั่งอยู่
สองลา
ยังนั่งลี่อีกไปนั่งอะ
อืม
เห็นกล่อง
เขากล้องแน่
อืมโซโซโตแน่
แม่นมันมาเล็กเทพืช
ออกมาแน่ไปรีบอยู่ผมยากกับน้ำลูกนะ ยากกับน้ำลูก
ลูกกระบวนเบิดสองสวยแล้วว่าลูก
ที่แล้วน่ะ มันมันเล็กเหลวผสมปูนเท่เลย
แม่แม่เดี๋ยว
จะเอาบอลสองบวก ขอยังเอาสองบวก
เขากินก่อนหมูไล่เขาอืดอืดพี่น้องอืดหลับเขาเพราะว่าเขานั่งเขาไปนั่ง
บ่ในในกล้องไฟก่อนพญานาค
ของข่อยนี่แหละ
เบิ่งในโทรศัพท์เจ้าน่ะคืออะไรรอไปเบิ่งนะจักทางใดทาง
โตโตจริงเหรอเนาะ
หัวมันลอยลงมาได้หัวมัน
ของแท้ได้น่ะ
ตัวจริงที่บางๆหน่อยเนาะ
อืม
อืมเบิ่งเลยจ้าเปล่าบ่เห็น
เอาไง
มันเคยออกไปมันเคยไป
หึ
นี่เราจะมา
ต่ออยู่เลยเนาะ
แล้วเหรอวะ
ฮึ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 
อย่าโอนอย่าโอน
หมอดึงส่วนนี่บ่เบิดมาเอาตับให้มันอีกอย่าง
เอาอย่างแม่ให้
ต้องชาพลัง
อืม ตำเกลือนะตำหูนะ
ลงแหละเนาะของกะ
เจ๊เป่าเป่า
กล่องกำลังสนั่นหิวเขาวคือกัน
เอามาเบิดนะบ่มาแต่สู้ๆผู้เดียว
อืม
มา
เนี่ยมีแต่มาเฮาและคุมพื้นที่เดียวเนี่ย
เป่าปัง เป่าปังปูลักกี้ดอกไม้มาเบิด
คุณน่ะผู้ เนี่ยเลี้ยวไปทางใดก็มีแต่นา
บ่ได้มาแต่สู้
มันโพะ เหม็นธรรมดาแล้ว
ผู้คุม
ๆทหารทหารยามเพื่อน
อาหารยามเมื่อเลยทหารยามผู้เจ้า
เบิดจอง
งามผมซื้อ
ยามเบิด
กลางคืนนี่สู่ไปแยม
ปากกะแค่นั้น
ในเที่ยว
ของข่อยเรียนยังแย้มก็ได้นะ
มายามผู้เจ้า
แต่ยาม ย่ำหน้าดีนะ มันออกไปอยู่หน้าเป็นหมู่
ดูล้างเลย
หาคอยนั่นจะมายามเฮือนเฮือนเราใกล้ยังบ่ไป
อยู่แต่เฮือน อยู่แต่เฮือน
เอาเงินจะไปหามันในเฮือนน่ะ อืมบ่ไป
อยู่แต่เฮือน
อิ่มแล้ว
อืม
อิ่มแล้วมาเลย
ผู้เจ้าพาไปใจก็บ่ไป
ไปหักเมื่อมานคนน่ะไปหักแบบการรองงานยังมาถึงบอกมา
ย่ำ เที่ยง
เออ
บ่อยไปทางใดก็บ่ไปกัน
ที่บอกไปคบมาเจ้าน่ะมาสิหาโต้หุ่นแต่มันมาคบคอนั่นน่ะ
เออเห็น
เฮา
โอ้ยตอนเรื่องนี้ยินกูก็หัวยุ่งยุ่งว่ะ
มาเขาอันเขาว่ามักกินมักเล่นกับ
ดีใจ
เอาพอได้ไปมามัมเกลือเทศไปมัมเกลือเทศมักตะเรื่องเลยเนาะ
บ่ยอมบ่
เป็นอย่างเขาประจับมาคำหนักครัวเพิ่น
ถ้ามาที่ไม่ได้คือ
ก็เพิ่นว่าเพิ่นบ่มักผัวเพิ่นน่ะเซ็ตผัวเพิ่นเขาสิเอา
เอาจิตก
อืม
ก็อย่างว่าได้มีคนอยากเพิ่น
โอ้
เจ้าขาย
หัว
ย
ผัว
แม่
มันจะลาเขาเอาไปว่าหายน้ำก้นอยู่
ยังเด้อ
เด้อหายากเด้อพัวน่ะเด้อ
โอ้ยหาบืด
พูด ตามตามเนี่ยแล้วเริ่มหายากเลย
เฮ้ย
เอาผักชายมึงได้
ผัวแล้วว่ะ
ควบเล่าเหรอ
ว้าวนี่จะไว้ครับป้าแล้วกูเก็บนี่ได้วะเก็บจะต้องจะใส่เมื่อได้
เฮ็ด
อืม
ว้ายไอ้รอดก็อ้ายแล้วอยู่กรุงเทพแล้วว่ะก็ละอ้ายก็บ่มีน้องก็บ่
ตบตบท้ายล้างถ้วยไปเนาะแม่ครัว
เน่าจะตลอด
เด็กก็ที่เขาต้องใส่.